แต่ถ้าเขาจะมา ก็แปลว่าเขาไม่เชื่อนายก แต่เขาเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยที่สั่งสมกันมาตลอดระยะเวลายาวนาน นายกรัฐมนตรีพยายามแสดงบทบาทเซลแมน ดีแล้วครับ ผมไม่มีอะไรไปคัดค้านท่านแต่คำถามคือ ในฐานะเซลแมนประเทศ close sale ได้มั่งหรือยัง ปิดการขายได้มั่งหรือยังหรือมีแต่สัญญาจะซื้อจะขายกับดอกไม้สายลม กลับถึงเมืองไทย คนรู้ทันเขาถึงบอกว่าแค่เอาฝันมาฝาก ตัวอย่าง ชัดๆไม่กี่วันเนี่ยครับ นายกรัฐมนตรีสั่งให้ที่ปรึกษาแถลงข่าวใหญ่โต ที่ทำเนียบผลการโรดโชว์ของนายกรัฐมนตรี6 เดือนเศษ14 ประเทศ หนังสือพิมพ์พาดหัวคาด สร้างเม็ดเงิน ลงทุน 5.58 แสนล้านใน10 ปี ยิ่งแถลงยิ่งตอกย้ำครับนี่แค่ทำการตลาด เพราะยังไม่รู้ว่าที่คาดหรือฝันน่ะมันจะเป็นจริงหรือฝันทิพย์ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งสั้นๆ เหตุเกิดเมื่อวันสองวันเนี่ยครับ Tomorrowland คนในรัฐบาลโพสต์ผ่าน เว็บ ทางการ ของรัฐบาลไทยนะครับ บอกว่า Tomorrowland ซึ่งเป็นผู้จัดเทศกาลดนตรีระดับโลก จะ มาจัด เทศกาลดนตรีที่เมืองไทยปี 69 แล้วก็อาจจัดติดต่อกัน 10 ปี ปรากฏว่าแค่ 2-3 วันโป๊ะแตกครับ เพราะมีคนจับได้ว่า Tomorrowland โฆษกของเขาออกมาแถลงชัดเจนว่า เขายังไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้ ว่าจะมาจัดที่เมืองไทยและยังมีอะไรที่ต้องพิจารณาอีกมากนั่นแปลว่าเขาพูดปฏิเสธในเวลานี้อนาคตไม่ทราบด้วยความสุภาพ ที่สุดสำหรับการตอบโต้รัฐบาลไทย ที่พูด ขอกราบเรียนท่านนายกครับ ผมก็อยากให้สำเร็จ และขอเอาใจช่วยให้สำเร็จแต่สิ่งที่อยากบอกนายกรัฐมนตรีก็คือว่า คนไทย เขาอยากได้ของจริงมากกว่าการตลาด อะไรที่ยังไม่ใช่ ยังไม่ต้องตีปี๊บก็ได้ มันเสียเหลี่ยม และ คนไทยก็ไม่ได้กินแกลบ พูดอะไรที่มันยังไม่ใช่เขาจับได้ คนไทย อยากเห็นนายกรัฐมนตรีของเขา บินเหมือนเหยี่ยวมากกว่าแมลงวัน ที่บินทั้งวันแต่ไม่ได้อะไรนอกจากได้สร้างภาพว่าบินโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่เหยี่ยว บินทีไร ไม่พลาดเป้า เพราะเหยี่ยวไม่ทำการตลาด นี่คือสิ่งที่อยากให้นายกได้โปรดรับความเห็นเล็กๆนี้ไปประกอบการพิจารณาบริหารราชการแผ่นดินต่อไป 7 เดือนรัฐบาลชุดนี้จึงมีปัญหาในทุกมิติ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมการบริหาร ซึ่งกระผมจะขอใช้เวลาตรงนี้กราบเรียนทีละปัญหา รวมกันไปทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมการบริหารทีละประเด็นปัญหาเท่าที่ มีเวลา ปัญหาที่หนึ่ง ขอเรียนกับท่านประธานตรงๆเลยครับ ตราบใดที่รัฐบาลนี้ ยังก้าวไม่พ้นคนชอบอวดบารมี รัฐบาลนี้จะมีปัญหาทางการเมืองตลอดไป และขอความกรุณา คนในรัฐบาลอย่าไปโทษคนอื่น ว่าทำไมก้าวไม่พ้นบุคคลคนนี้เสียที ผมเรียนเลยครับ ที่ก้าวไม่พ้นเพราะคนแรก ที่ก้าวไม่พ้นคือนายกรัฐมนตรีหัวหน้าฝ่ายบริหารของประเทศไทย ทำไมผมเรียนว่าก้าวไม่พ้น ท่านนายกไปดูสิครับ วันแรกที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ไม่อยากพูดลึกเอาแต่เพียงว่า ท่านนายกถึงขั้นลงทุนนั่งรถประจำตำแหน่ง ไปสโลซบ ถึงบ้าน แถมออกมา ให้สัมภาษณ์แถลงด้วยว่ายินดีเปิดโอกาสให้รัฐมนตรีไปเยี่ยมคารวะได้
ท่านประธานที่เคารพครับ